ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand ครับผมวันนี้นอกสถานอีกแล้วขณะนี้เวลาตีห้าสิบห้าดี
กูมาทำอะไร
เรา เราอยู่ที่นี่ครับ แอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันเรามาถึงแล้วเดี๋ยววันเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปตัดไปเรื่อยๆให้ดูแล้วกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง ยังไงเดี๋ยว
ก็มืดตึ๊ด <laughs> มืดตึ๊ด
เราเนี่ยครับดูท้องฟ้ามืดเลย ยังไงเดี๋ยวเราก็อาจจะมีเก็บบรรยากาศในงานนะแต่อาจจะไม่มีเสียงอะไรมากมาย
ไม่ใช่อะไรง่วง
ง่วงครับ งั้นไปแล้วครับผมยังไงเดี๋ยวมันจะเป็นซอยเป็นย่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอขอเดินเข้าไปก่อนนะตอนนี้ครับผมใกล้ถึงประตูทางเข้าก็เห็นลางๆมีคนยืนอยู่นะครับ เขาเป็นคนหรือเปล่าไม่ใช่เราไม่ได้รายการล่าท้าผี
โอ้พี่ปองนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ก็บอกแล้วว่าคนไทยแข็งแกร่ง
อ่าโอเคโอเคโอเคยังไงเดี๋ยวเราดูกันต่อไปครับผม
ถ่ายติดหมวกผมรู้เลยว่าเป็นใคร
ก็หกโมงแล้ว ก็ตอนนี้ก็ออกหาปุ่มรถอันล็อกไม่เจอ ไหน
นู่นนะนู่น
อ๋อ
นี่นี่เออ
ปุ่มสั้นตอนนี้ก็หกโมงพอดีแล้ว ก็คนเริ่ม เยอะแล้วแถวก็พอมีแล้วแต่ยังไม่เริ่มสมัครยังไม่มีการใช้ตัวใดทั้งสิ้น อ่ะเดี๋ยวชมกันคลิปต่อไป นี่ครับเป็นเวลาจะสิบเอ็ดโมงกี่โมงนะขอดูเวลานิดนึง
อ่าแป๊บนึงนะครับ หาโทรศัพท์ไม่เจอ
อ่า ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงหนึ่งนาทีพอดีเนาะก็อยู่ที่นี่มาห้าชั่วโมงแล้ว
ครับผม
ก็ ตาม character ครับเราจะไม่เห็นตัวครับเราเห็นแต่ตีน
แหก แหกขี้ตาตื่นตั้งแต่เช้า
เห็นเห็นนิ้วอ่าตอนนี้เราอยู่กับศิษย์ร่วมสำนักแล้วครับหนึ่งคน เป็นลูกเพจผู้ติดตามที่ดีของช่องเราด้วย
กาแฟอร่อยมากครับ
ครับกาแฟดีมากครับนี่คือกาแฟ
ตาตาอะไร เพื่ออะไรเนี่ย
เนี่ยครับตอนนี้ก็นั่งนั่งนั่งซ้อมนั่งไม่นั่งนั่งซ้อมหรอกนั่งเล่นไปงั้นแหละ
นั่งเล่นไปงั้นแหละ
อยู่แล้วนี่ก็เตรียมของครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจะแข่งกันแล้ว แล้วก็มินิเกมก็เคลียร์แล้วเนาะตอนนี้จะซ้อม
ใช่
Buddyfight ครับเราจะแข่ง Vanguard เราซ้อม Buddyfight โอเคครับมีแย้แย้หนึ่งตัวตอนนี้เราอยู่กับน้องซันนะครับผม
นี่แย้แย้ มีแย้ด้วย ครับผม
จาก Sun Sun Shop อย่างเช่นเคยมาแล้วเดี๋ยวเย็นนี้มีคลิปอ่าไม่เย็นเย็นหลังเย็นเนี้ยจากที่เรามาเนี่ยจะมีคลิปแต่ว่าไม่แต่ไอเนี้ยคลิปนี้จะออกไปก่อนคลิปอันนั้นแน่นอนเดี๋ยวผมจะพยายามรีบตัดต่อให้เร็วที่สุด ว่าถ่ายมานั่นนะครับลูกเพจอ่าแอดมินก็นอนเล่นครับไม่มีอะไรทำกัน ง่วงครับ
นั่นใช่ลูกเพจเหรอ
แอดมินแอดมินนอนเล่นแอดมินชอบนอนเล่น ก็วันนี้
ไม่มีชื่อจอนนามสกุลนอนเล่น
วันนี้เราก็ยังไม่รู้จะเอาอะไรลงดี เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
สอง
ค่อยว่ากันอีกทีตอนยังไม่ติดติดแล้วก็เอออีกเรื่องหนึ่ง
คุ้นจังวะ
บัตรบัตรอ่ะชูชูมานิดนึง
อ่ะ อ่ะฮะ
บัตรบัตรที่
พาแวน
สมัครออนไลน์นะก็ที่เห็นก็คือรับได้เลยไม่ต้องเข้าแถวยาวๆมา
นี่ครับสายจะไม่เหมือนบัตรธรรมดาด้วย
อ่าใช่สายจะไม่เหมือนด้วยอ่าจะเป็นอย่างนี้แล้วขอโทษนะขอดูบัตรธรรมดาหน่อย
ตายแน่นอน ป๊าบ
อ่าต่อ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 อ่ะ
ป๊าบตายแน่นอน
บัตรธรรมดาก็ เป็นอย่างนี้อ่ะซองก็จะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยตัวหนีบจะเป็นตัวหนีบเหล็กสายดูดีกว่าเอาง่ายๆ
เขารู้อ่ะ
อันนั้นเขารู้ว่าสมัครออนไลน์
คือสายออนไลน์นี่คือเวลาห้อยจะรู้สึกเหมือนบัตรพนักงานบริษัท
ใช่เราเราเป็นเหมือนพนักงานเขาอะไรอย่างนี้แต่ว่าบัตรธรรมดาก็
สนับสนุนโดยไฟโทชิกิ
ไม่ใช่ก็บัตรธรรมดาก็เหมือนบัตรทั่วไปก็ในวันนี้ก็ไม่รู้จะไปถึงไหนกันเดี๋ยวเรารายงานเรื่อยๆใช่หมึกยังคนละสีกันเลยจะเนอะไม่เกี่ยวแล้วโอเคโอเคยังไงเดี๋ยว
คนละสีเลย เปล่าความจริงไม่ใช่นะปากกาเขาหมึกหมด
โอเคเดี๋ยวเราดูรอดูกันต่อไปแล้วกัน
พี่ชอบใครมากที่สุดในการ์ตูน
ไม่ได้ดูครับเล่นแต่นี้
ง่าย
เราเน้นการ์ดไม่ได้เน้น
ชอบเองเอ้ยไม่ชอบใหม่
ก็ขอรายงานผลก่อนก็ตอนนี้แต่เราและซันซันก็ทางซันซันตกรอบแล้วแต่ทางเพจเราเข้ารอบสองคนนะผมโดนใบชุบถ้าตอนนี้อาจจะเสียงดังหน่อยก็ตอนนี้แข่งสวิตเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็รอรอบต่อไปครับผม ก็บทสรุปวันนี้นะครับ ก็เข้ารอบไปเนาะเข้ารอบสวิตลาว ไปสองคนตกรอบไปสองคนครับจากของเรา แล้วก็น้องฟองที่อยู่กับเราวันนี้ตกรอบ ตกตกรอบเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผมโชคดีอ่าคนหนึ่งอ่ะจริงๆได้เข้าไปชนะสามรอบแน่นอนแอดมินคนหนึ่งของเราแต่ว่าตัวผมโชคดีได้ได้ใบชุบครับเนื่องจากสายผมคนไม่พอและชื่อผมมันมันพอคอมมันคีย์ออกมามันเขียนว่าผมเข้ารอบผมเลยได้ แล้วก็เข้าไปชนะหนึ่งครั้ง แล้วก็แพ้ แพ้เลยก็ได้อย่างเห็นครับรางวัลแล้วถ้าจะถามว่า deck อะไรลงก็ deck นี้เลยเอาพอฟอสแล้วถามว่าถ้า deck profile ก็ไปดูเอาครับผมทำไปแล้ว อันเนี้ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแทบไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ก็เล่นอย่างที่จัดไว้ในโปรไฟล์เลยแล้วกัน แล้วก็อ่ะคนอื่นแอดมินคนอื่นก็มีใช้โอเมก้าลงคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งใช้โกพาดินโมนาด และอีกคนก็อ่ะน้องซันจากเพจซันซันช็อปก็ใช้อ่าอะไรนะ
ว้าวว้าวว้าว
เบลโนวาแกปเปอร์สายเบลและน้องฟองที่อยู่กับเราวันนี้ก็ใช้
ไม่กล้า
โอเมก้าก็ น้องฟองนี่ก็เป็นเป็นคนที่เป็นคนแรกๆที่จับผมได้ว่าผมเป็นใครแต่คนที่เหลือจะจับผมได้ว่าผมเป็นใคร ก็วันนี้ผมก็ขอปิด part แล้วปิด part แล้วกัน เพราะว่าอีกสองคนยังแข่งอยู่ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่งานเนาะ ผมยังอยู่ที่งาน
คนเริ่มปล่อยแล้ว
ใช่คนเริ่มน้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะปิด part เลยเนื่องจากอีกสองคนแข่ง Buddyfight อยู่เดี๋ยวน่าจะก่อนคลิปนี้น่าจะมีคลิป ของรางวัลทั้งหมดเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกแน่นอนว่ามีอะไรมั่งนะก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe ครับผมและฝากเพจผมอย่างเช่นเคย Vanguard Fight Thailand จะมีการทำคลิปให้ดูเรื่อยๆครับผม และก็สุดท้ายนี้ขอบคุณน้องซันที่มาอยู่ขอบคุณน้องฟองด้วยครับ ที่มาเป็นมาเดินกับพวกผมสักพักใหญ่ๆเลยอยู่กันทั้งวันแล้วนี้ ก็เดี๋ยวรอเสร็จแล้วผมไปกลับบ้านแล้วและสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้นห้าครับผมที่เป็นผู้สนับสนุนเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าสนับสนุนยังไงสนับสนุนหนักมากครั้งนี้ยังไงก็วันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แถมไปดิวันนี้เราก็กลับมาแล้วทำถามว่าฟ้ามืดยัง
มันเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย
เห็นเห็นเห็นเนี่ยฟ้ามืดแล้วเห็นไหมเริ่มมืดแล้ว จริงๆเราแข่งเสร็จตั้งแต่สามโมงแล้ว ก็มีเหตุผลที่ทำให้ช้าเหตุผลเดียวครับ ซันแข่งมาที่ไฟแล้วเสือกชนะ
<laughs>
เอาดีทางนี้เลยไหมซัน
ยาวๆไปครับผม
ยาวๆไปครับ
ก็ตอนนี้ครับ สวาครับมาเราเป็นพันสวาปาล์ม
แน่นอนไม่ไม่ไม่รอแล้ว
เมื่อไหร่ของจะมา
ของของของยังมาไม่หมดไม่เป็นไร กินก่อนได้
กินก่อนได้
อยู่แล้ว
น้ำเดิมนี่เอสทั้งนั้นเพิ่มความอ้วนให้ร่างกายครับผม
นั่นน่ะจิ้ม จิ้มจิ้ม
อ่ะโอเค ไปแล้วบ๊ายบาย หิว